สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Ping Jiratchaya อีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงจะมาอัปเดตกล้วยไม้กระเรกระร่อนนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่ปิงห่างหายไปนานไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนแล้วนะคะ เนื่องจากสาเหตุที่ปิงหายไปก็คือแดดร้อนนะคะทุกคน ต้นไม้คือเหี่ยวโทรมมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้เข้ากลางเดือนพฤษภาคมแล้ว ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ ที่โคราชแล้วก็นี่ค่ะ จะมาอัปเดตให้ดูน้องกล้วยไม้กระเรกระร่อนของเรานะคะ ออกดอกเยอะมากๆเลยค่ะ แทงช่อดอกสวยมากๆเลยนะคะ กล้วยไม้กระเรกระร่อนเป็นกล้วยไม้ป่าของไทยที่สามารถพบได้เกือบทุกภาคนะคะ โดยเฉพาะภาคไหนที่ปลูก สวนยางสวนปาล์มเยอะๆนะคะ เพื่อนๆ จังหวัดไหนที่ปลูกเยอะๆก็จะพบน้องได้นะคะ น้องจะขึ้นตามคาคบไม้ตามกาบปาล์มนะคะ ตามต้นยางพารานะคะ สามารถพบได้ทั่วไปนะคะ น้องออกดอกจะแทงช่อมาเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้ากอใหญ่ก็จะแทงเยอะนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ มองเข้าไปก็จะเจอหลายช่อมากๆเลยนะคะ ดอกก็บานทนนะคะ ประมาณ1เดือนได้นะคะ แต่ละช่อนะคะ นี่ค่ะ อันไหนที่ออกก่อนแล้วก็จะยาวห้อยระยะลงไปที่พื้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ ใบค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคแมลงรบกวนนะคะ เพื่อนๆ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ ปลูกครั้งเดียวก็อยู่กับเราไปยาวๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆ เพียงแค่เขาได้น้ำได้ธาตุอาหารจากใบไม้ที่สะสมในกอเขา เขาก็งอกงามให้เรานะคะ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ สวยด้วยนะคะ เพื่อนๆ หามาปลูกได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เพราะว่าเขาพบทั่วไปได้ตามธรรมชาตินะคะ ปลูกง่ายค่ะ ไม่ต้องมีกระถางนะคะ เพียงแค่มัดติดตอไม้หรือติดต้นไม้ไว้ก็สวยแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ กอใหญ่มากๆเลยค่ะ ปิ๊งปลูกมาประมาณ2ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆ กอนี้นะคะ กล้วยไม้กระเรกระร่อนปากเป็ดนะคะ ใบของเขาจะเหมือนปากเป็ดนะคะ สวยมากเลยค่ะ กลีบดอกของเขาจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกเป็นพวงห้อยยาวระย้าลงมานะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมุมนี้ก็หลายช่อมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกำลังแทงลงมาอีกนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ดูแลไม่ยากนะคะ ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ Ping ก็จะพยายามมาลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆหายคิดถึงกันนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วต้นไม้ที่บ้าน Ping ก็เจริญงอกงามดีแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็จะมาอัปเดตต้นไม้กันเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ